สวัสดีเจ้า มาแอ่วแพะแอ่วป่าตวยกั๋นเนาะเจ้า มาผ่อต้นไม้ มาเดินเล่นตวยกั๋นเนาะเจ้าเนาะ มาผ่อบรรยากาศบ้านนอกชนบทเจ้า น้ำใสๆ เจ้า ช่วงนี้น้ำขึ้นเจ้า ดูสะพานนะเจ้า สะพานสีขาว สะพานข้ามแม่น้ำยาวสีขาว งามๆ เจ้า ธรรมชาติก็งามๆ เดินไวๆ หน่อยนะเจ้าเนาะ ออกก๋ำลังตวยเจ้า ช่วงนี้น้ำใส ปาปี้น้องเฮามาผ่อธรรมชาติตี้งดงามนะเจ้าเนาะ ตี้สะพานนี่เจ้า สวยจังเลย สะพานสีขาวเจ้า มีเงาสะพานอยู่ในน้ำตวย แล้วก็มีเงาต้นไม้อยู่ในน้ำตวยเจ้า มองดูธรรมชาติจะอี้แล้วสดชื่นนะเจ้าเนาะ เย็นใจ๋ดีเจ้า ปาปี้น้องเฮามาผ่อธรรมชาตินะเจ้าเนาะ ธรรมชาติริมแม่น้ำ กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อ RaweeChannel ตวยนะเจ้า ต้นกล้วย นี่ถนนเลาะต้าเนาะเจ้าเนาะ สะพานข้ามแม่น้ำยาวนี่มีหลายตี้เจ้า พอดีบ้านระวีมันอยู่ติดต้านะเจ้าเนาะ เฮาก็เลยถ่ายใก้ๆ แต่หมู่เนี่ยนะเจ้าเนาะ ถ้าไปไก๋มันก็อันตรายเจ้า วิบวับก็ยังมีอยู่นะเจ้าเนาะ ถ่ายใก้ๆ บ้านเจ้า ขอบคุณปี้น้องนะเจ้าตี้เข้ามารับชม ขอบคุณตี้กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะเจ้าเปื้อนๆ ฟังดนตรีอีสานนะเจ้าเนาะ พิณฮาว คิดฮอดบุญบ้าน เพลงอีสานนี่ม่วนเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็เปิ้นบ่หวงตวยเจ้า ไม่ติดลิขสิทธิ์ เปิ้นเป๋นครูเพลงแต๊นะเจ้าเนาะ ครูเพลงนักบุญ ไม่มีลิขสิทธิ์ ขอบคุณครูเพลงนักๆ นะเจ้า พิณฮาว คิดฮอดบุญบ้าน วิวงามๆ เจ้า แต่ถ้ามาผ่อจริงๆ ก็งามเหมือนกั๋นเจ้า บ่ใจ้เฉพาะรูปภาพนะเจ้าเนาะ เพราะมันเป๋นบรรยากาศชนบท บรรยากาศชนบทบ้านๆ ขอบคุณเจ้านักนะเจ้า ตี้เข้ามารับชมคลิปของ RaweeChannel เจ้า ขอบคุณนะเจ้า สวัสดีเจ้า